คุณผู้ชมนะครับมวยคู่นี้ เป็นคู่ที่สามของรายการค่ำคืนนี้นะครับเป็นการชิงแชมเปี้ยน ของสนามมวยพาเวเลียม ในบาซ่าบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับ เป็นการป้องกันแชมเปี้ยนของชมรมมวยไทยอีสานล้านนารุ่นพิงเวท ร้อยปอนด์นะครับมุมแดงนี่เป็นเมวิกา สิซันโตสในขณะที่มุมน้ำเงินนี่คือประกายดาวเพชรต้นผึ้งนะครับ กรรมการตัดสินบนเวทีนี่เป็นกรรมการ ปานวาดพ่อศรีชา นะครับให้คะแนนสามท่านมีอาจารย์เอกพจน์นวคุณสกุล แล้วก็อาจารย์ณรงค์ศักดิ์ปันกาศแล้วก็อาจารย์สตาจี้รัตน์นะครับ นะกรรมการผู้รวบรวมคะแนนก็มีอาจารย์สตาจี้รัตน์สักขีพยานในการแข่งขัน คุณสังวรแดงคำศรีนะครับ คู่นี้ น่าสนใจทีเดียวนะครับ ปัจจุบันนี้มุมแดงนี้เป็นแชมป์อยู่นะครับ เมวิกาซิซันโตส ก็ต้องลุ้นกันต่อไปเลยครับวันนี้แชมป์ยังจะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนเอวนะครับก็อยู่ที่ มุมน้ำเงินนะฮะประกายดาวเพชรต้นผึ้งจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับ วันนี้แพทย์สนามเลยครับร้อยโทประจวบบุญลอ ดูแลความปลอดภัยให้กับนักมวย เพราะฉะนั้น นักมวยสบายใจได้ครับ มุมแดงนี้เป็นแชมป์อย่างที่บอกนะครับนี่คือเมวิกาซิซันโตสเลยครับ ซ้อมอยู่ที่ กับคุณซันโตสอำเภอเมืองเชียงใหม่ ในขณะที่มุมน้ำเงินประกายดาวเพชรต้นผึ้ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ชกมวยมาทั้งหมด สิบห้า ครั้งชนะ เจ็ด ครั้งนะครับแพ้ แปด ครั้ง แล้วก็ล่าสุดที่แพ้พุกกี้ ปัจจุบันนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรต้นผึ้ง อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมีท่าน องค์อาจ ศรีธรานะครับหัวหน้าค่ายดูแลการฟิตซ้อมนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบิวอารมณ์มา ชมมวยหญิงกันบ้างเลยครับ คู่นี้ น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ ภาษามวยเขาบอกว่าถูกคู่ฮะ รายรับมวยอยู่กลางเวทีนี่คือ ประกายดาวเพชรต้นผึ้ง วันนี้ถือว่าเป็นผู้มาชิงนะครับ
Profile of the red corner, the champion, Mewika Sit Santos. Mewika, she have eighteen year old. She come from Phrae province in this time she trained Muay Thai with Sit Santos Gym in Chiang Mai. And profile of the blue corner, Prakai Dao, she have twenty-one year old. She come from Mae Rim District, Chiang Mai province. In this time she trained Muay Thai with Pet Ton Phung Gym. For this fight is double championship fight, one hundred pound of Muay Thai Isan Lanna Boxing Club and one hundred pound of the Pavilion Night Bazaar Boxing Stadium. And the referee, Master ปานวาดพ่อสีชา
ถือป้ายบอกยกนี่คือ น้องผิงนะครับ นี่ประกวดนางสาวไทยได้สบายๆเลยครับ ยิ้มสวยหน้าตาสะสวยหุ่นดี